I'm a fucking crazy shit.
เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Weapon Survivor ประกอบชิ้นส่วนปืนให้เป็นสุดยอดอาวุธนั่นเองนะครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้ทำการประกอบปืนขนาดใหญ่ขึ้นมาจากปืนพกเล็กๆอันนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าอาวุธของเรานั้นจะมีหน้าตาและก็พลังที่ยอดเยี่ยมขนาดไหนกันนะ เอาละตอนนี้ โอ้ยเดินยิงครับผมปิ้วปิ้วปิ้ว เฮ้ยยิงแบบนี้ก็ สนุกดีนะ มาโป๊ะโป๊ะโอ้โหโอ้โหหลบก่อน เฮ้ยขึ้นเฮลิคอปเตอร์ จัดการไปได้3คนเราสามารถคูณเงินกันได้ด้วยโต๊ะ craft อะไรเอ่ย Weapon Table ดูโฆษณาเพิ่มได้อีก 20% คราวนี้ได้ชิ้นส่วน magazine หรือเปล่าไม่ใช่ อันนี้มันเฮ้ยถอดตรงนี้มารวมกัน นี่สวมใส่เข้าไป กลายเป็นเหมือนกับปืนกล magazine ติดด้านหน้าครับผม แล้วก็ ติดอุ้ยมีปืน <laughs> เชื่อมต่อด้านบนอีกแล้วก็ปืนเชื่อมต่อด้านบน เอามารวมกัน นี่ปืนกลซ้อนกันครับผมแล้วก็3ชั้นไปดิลุยมาปืน3ชั้นของเราปิ้วปิ้วปิ้ว โอ้ดูสิ เฮ้ยติด3ชั้นแบบนี้ กำจัดไปได้หลายชีวิตโอ้โห มาปิ้ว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  <laughs> สุดยอดฆ่าไปได้15หัวโอ้โห นี่ 48% เราจะเร่งให้แบบว่าได้โต๊ะใหม่เร็วที่สุดคราวนี้ก็มาเราก็นำปืนพวกนี้มาประกอบกันใหม่ครับผมเฮ้ยชึบ โอ้ยปืนนี้ขั้น3ปราบวิมีให้ดูโฆษณาเอาอันนี้เฮ้ยชึบ ซ้อน2ชั้น นี่แล้วก็วิ ติดด้านหน้าแบบนี้ได้ด้วยแต่ไม่ค่อย work เอาละ magazine ลุย ปืนยาวจัดไป โอ้โห คราวนี้กระสุนนี่ค่อนข้างจะเยอะ แต่รู้สึกว่า magazine ของเราอาจจะต้องอัปเกรดกันนิดหนึ่ง จิ้ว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  โอ้โหกว่าจะถึงเฮลิคอปเตอร์ เดินนานเหมือนกันนะเอาละอุ้ยเสียเลือดเสียเลือดโอ้ยนึกว่าจะชนแล้วก็ไม่เป็นอะไร ได้เงินอย่างเยอะขอดูโต๊ะใหม่กันหน่อยสิ 100% เฮ้ยมีโต๊ะครับขอทำการอัปเกรด ยาวขึ้นนะผม magazine บวกไปอีก20มาดิฟราบ ถอดอันนี้รวมกัน อุ้ย ปืนนี้ค่อนข้างจะยาวแม่ก็เลยประกอบยากนิดหนึ่ง เอาละ แล้วก็ magazine ติดท้ายครับผมส่วนอันนี้ติดไม่ได้มาเลยเพื่อนคราวนี้เป็นปืนที่ ยิงอย่างไวแล้วก็ค่อนข้างแปลกนิดหนึ่ง โอ้โห ตายหมดตายหมด ข้ามมาที่ตรงนี้นี่ยิงระเบิดทุ่นเวลาไปเยอะ โอเค รีบๆ reload หน่อยเพื่อนเหลือ10กระสุน มา ชึบบึ้ม โอ้โหเก็บเกลี้ยงขึ้นเฮลิคอปเตอร์โต๊ะ craft ใหม่กำลังรอคอยอยู่คราวนี้ sniper table วิ machine gun อะไรต่างๆมาคราวนี้เราจะทำการรวมกัน นี่ปืนขั้น4รวมกัน โอ้ย โอ้โห กลายเป็นปืนนี้ ก็เท่ดีนะ ชึบ แล้วก็ฟราบ ไม่ได้ต้องเอาขั้น3อยู่ตรงนี้ขั้น2อยู่ด้านบน <laughs> แบบนี้ก็ได้นี่ magazine ขั้น3อุ้ยใช้ปืนคู่ได้ด้วยมาแล้วเพื่อนโคตรปืนคู่ ว้าปับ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  นี่ปืนนี้ยังโหด เฮ้ยแล้วด้านหน้าตรงนู้นเหมือนจะมีแบบว่าปืนอะไรเอ่ยเฮ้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 ยต้องผ่านไปให้ถึงก่อน แต่ว่าตอนนี้ โอ้ยคู่ต่อสู้ของเราเริ่มที่จะเก่งขึ้นอุ้ยอุ้ยโอ้โห เฮ้ยต้องรอดชีวิต ต้องรอดไปให้ได้ อุ้ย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  อุ้ยไหวหรือเปล่าเพื่อน โอ้ย ไม่ถึงโอ้โห สามารถฟื้นคืนชีพแล้วก็ damage คูณ2มาแล้วเพื่อน damage คูณ2นี่เราก็จะเน้นแบบว่ายิงเปิดทางละกัน เฮ้ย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 อย่ามาขวางอย่ามาขวางอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยจะถึงแล้ว เฮ้ยมาจนถึงได้รับ weapon อะไรวะเนี่ยโอ้ยชิ้นส่วน7ที่ใช้อยู่นี่แค่5เองล่ะเงินที่ได้นี่ก็นำมาอัปเกรดได้ค่อนข้างจะเยอะขั้น6มาแล้วจ้า อ๋อเป็นปืนแบบนี้นี่เองแล้วขั้น7โคตรยาวถอยมาด้านหลังนิดหนึ่งนี่โอ้โห ยาว ยาวกันหมดเราไม่ค่อยได้อัปเกรด magazine เลยนะมาแล้วเพื่อน โอ้โหปับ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 แล้วก็โคตรแรงแต่ละปืนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวคราวนี้เรามาเน้นที่ทางด้าน magazine เพื่อการแบบว่าไม่ต้อง reload บ่อยๆครับผม โอ้โหโอ้โหโยกซ้ายโยกขวาตายหมด เฮ้ยจู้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  ถือว่าเป็นเกมที่สนุกสนานจริงๆอันนี้แหละเกมดีสุดยอดโอ้โหฟราบขั้น4โอ้โหอะไรเสริมวะเนี่ย double hand rocket launcher โดรนแล้วก็อะไรต่างๆลอง rocket launcher หน่อยสิไปเลยเพื่อน rocket launcher พร้อมกับปืนคู่ ยังไม่ถึงเวลาที่ต้องใช้ ด้านหน้าก็มีระเบิดเดี๋ยวเรายิงระเบิดเอาก็ได้บุ้ง เดี๋ยวรอเยอะๆแล้วค่อยใช้โอ้โห ตอนนี้ปิ้ว เฮ้ยขึ้นด้านบนหรือด้านล่าง อยู่ด้านล่างนี่แหละ เอาละตอนนี้โอ้โหระเบิด ถึงเฮลิคอปเตอร์ครับผมเป็นด่านที่ยาวจริงๆปลดล็อกโต๊ะใหม่เรียบร้อยคราวนี้เป็นโต๊ะของปืน sniper ปืน sniper ครับผมทำไม scope แพงกว่าปืน เดี๋ยวเราก็ได้รู้สาเหตุเฮ้ยชึบขั้น2 scope เฮ้ยเท่ดีนะเนี่ยเฮ้ย ปืนขั้น3 sniper อย่างเท่ไปเลยเพื่อน อุ้ย ยิง โอ้โหส่องหัวมัน <laughs> แม่ใส่หมวกซะด้วยใส่หมวกยิงตัวก็ได้ครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ย มานี่มานี่ ต้องยิงหัวมัน มานี่มานี่ sniper ส่องวิ ยิงทะลุ2ตัวได้ด้วยเหรอ ตอนนี้ใกล้จะขึ้นฮอครับผม เอาละเอาละเปิดเส้นทางอย่ามายิงฉัน โต๊ะใหม่อุ้ย 6% คราวนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้มีห้องกันด้วยโอ้โห ขอดูห้องหน่อยสิ ใช้แบบว่าอะไรปรับปรุง นี่โอ้ยได้พื้น แล้วก็ ตรงนี้ไปก่อนเราสามารถเฮ้ยใส่สีให้กับปืนของเราได้ด้วยเหรอเนี่ยลองเป็นสายฟ้ากันหน่อยสิได้ลายสายฟ้ามาแล้วทุกคนนี่โคตรเท่ครับผมขั้น3รวมกัน อู้ เริ่มยาวครับผมติดอันนี้ด้านบนละกันสามารถเพิ่มลำกล้องได้2อันหรือเปล่า ดูสิ เฮ้ยตรงนี้ได้อีก <laughs> เฮ้ย mega magazine magazine ใหญ่โตครับผมมาแล้วเพื่อนปุ้ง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 วิ คราวนี้มี2กระสุนเพราะว่ามี2กระบอก ต้องติดหลายๆชั้นไม่งั้นมันยิงช้า <laughs> นี่แหละโอ้ เดิน reload อย่างเท่ แล้วก็อยู่ไหนอยู่นี่ปิ้ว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  sniper ก็เป็นปืนกลได้ครับผมใกล้ถึงเฮลิคอปเตอร์ออกมาให้หมดออกมาให้หมด ผ่านแล้วจ้า ลำกล้องใหม่ต้องมาแล้วล่ะ ถอดออกมาก่อน เฮ้ยโอ้โหนี่มันโคตรแบบของ sniper แบบของจริงนี่ระยะน่าจะไกลมากครับผมเลื่อนเข้ามานิดหนึ่งติดเข้าไปอีกชั้นได้ไหมนะ ได้โอ้ยเชื่อมกันอย่างเท่อัปเกรดให้เป็นขั้น3แบบนี้ละกันมาแล้วจ้าปุ้งปุ๊บปิ้ว ระเบิดเอาไม่โดนเฮ้ย ลำกล้องเล็งให้ถูกนั่นแหละแม่นๆเข้าหัวก็ตายครับผมคราวนี้ยิงข้ามตึก เฮ้ย ระเบิดมากำบังแล้วไง sniper ยิงถึงอยู่แล้วเพื่อนอุ้ย ข้ามตึกอีกแล้ว จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ง่ายง่ายสบายสบายปืนใหม่ต้องมาแล้วถอดออกมารวมกัน โคตรเท่โอ้ยเดี๋ยวเราจะลองใช้แบบนี้ก่อนละกันนี่อุ้ยดันเป็นด่านโบนัสอีกโอ้ย ไม่ อุ้ยกำลังจะไปที่ปืนใหม่ครับผม แต่ว่าเราจะผ่านไหมนะไม่ได้ติดตั้งหลายชั้นซะด้วยเฮ้ย นี่ยิงยิงอุ้ยเริ่มถึกเริ่มถึกทนเลย ว้าวอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ยังรอดมาได้ยังรอดมาได้เฮ้ย นี่ทะลุทะลุโอ้โห เอาละฟื้นคืนชีพพร้อมกับกระสุนที่แรงสุดๆ ตายตายเอ้า จบเลยให้ตายเถอะมาโต๊ะใหม่เป็นยังไงเอ่ยคราวนี้ก็เป็นโต๊ะ machine gun ปืนกลนั่นเองนะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเกมนี้ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจกันเลยใช่ไหมสำหรับใครที่ อยากจะเล่นเกมนี้นะครับผมสามารถดาวน์โหลดกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยนะ ก็เพลิดเพลินกันไปนะเกมนี้ถ้าอยากจะดูตอนหน้านะครับยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยน่าจะยังอัปเกรดได้อีกเยอะชื่นชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีหาเกมสนุกๆมาแนะนำกันต่อด้วยในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ